หวัดดีเน่
ดีพี่
เรากลับมากันอีกแล้วอ่ะ
นี้ ใช่เน่จะมาล้างแค้นพี่
ล้างแค้นพี่อย่างนั้นเหรอเน่
เฮ้ย ตามบอก เอ้ยอย่าพี่อย่า
คิด ถูกเหรอที่จะมาล้างแค้นใส่พี่ที่เป็นสุดยอดปลาฉลามพี่เคยฆ่าปลาฉลามมาเลยนะเว้ยถึงจะไม่ใช่เกมนี้แต่ว่าพี่นี่ไง
พี่อย่า พี่อย่า เฮ้ย อุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่คนเราค่อยๆคุยกันพี่
ก่อนไป เอ้ย เอ้ยยังไงยังไงสิยังไงสิ ยังไงฮึบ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 หมัดซ้ายหมัดซ้ายฮุกหมัดซ้ายฮุกแล้วโมงไปดิเจอโมงไปดิ
โอ้ไม่เป็นโอ้
เฮ้ยไม่หล่น
ผมยังไม่ตก
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชึบฮึบฮึบหลบซ้ายหลบขวาฮึบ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 หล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 บ อืมอืม เฮ้ยลงไปได้แล้วลงไปได้แล้วลงไปได้แล้วลงไปเฮ้ยมึงลุกอีกแล้วเหรอลุกอีกแล้วเหรอเจอเวียงหมุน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 นี่นี่นี่เป็นไง
อุ้ยไปแล้ว ไม่ลง
ฮึบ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 
พี่พี่อ่ะพี่
ฮึบนี่ไงอุ้ย อุ้ย
นี่ไง
ฮึบ
อุ้ยอุ้ย
ฮึบอะไรอะไรอะไรพี่บอกเลยว่า
ถึงแล้ว อย่าพี่
ยากหน่อยน้องยากหน่อยน้องยาก
อุ้ยหลักหลุด
พี่บอกเลยว่ายากยากมากฮ่าฮ่าหมวกหลุด
อุ้ย รอบที่ห้า
หมวกหลุดเฮ้ย
พี่ พี่
มึงอยากไม่ล้มไปอีกเหรออยากอยู่อีกเหรอ
พี่ ไม่ลงพี่
ยังไงยังไงสิยังไงโอ้ยเฮ้ยอย่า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 ยังยากยากหน่อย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 
อุ้ย อุ้ยเสร็จแล้ว
ไปไป
เออฮือ
แค่นั้นแหละเอาล่ะเฮ้ยนี่คืออะไรวะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยดูดูดูอะไร
อุ้ย
อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เย้เฮ้ย
ยาวยาวยาว
อะไรอยากขึ้นมานะเว้ยอยากขึ้นมาอยากขึ้นมาอย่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 าเฮ้ยขึ้นมาได้ไง
เก่งผมเก่ง
อะไร อะไรขึ้นมาทำไมหมกหลุดดีดีเฮ้ย โมงแม่เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย ย้ำ ย้ำย้ำเฮ้ยไม่ได้แอมไม่ได้แอมนี่กระโดดหลบนี่ไงล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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  อย่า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 ดี ขึ้นมาขึ้นมาหนีขึ้นมา ขึ้นมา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 ขึ้นอย่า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 เจอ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 มาดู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 นี่เลยหมัดคู่จะหมัดคู่
อุ้ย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 เสร็จแล้ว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 
อยากขึ้นมา
อุ้ย
ไป
พี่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 รักเรามันเก่าแล้วเหรอพี่
เฮ้ย มึง ยังไม่ล้มอีกเหรอ
เออ
ไปนี่ ไป
พี่พี่
นี่แน่ นี่แน่ อ๋อฮือ เฮ้ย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 สวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเจอหมัดรัวหมัดรัวหมัดปืนกล นี่แน่หมัดปืนกลหมัดปืนกลเจอหมัดปืนกลไป คนลงไป
พี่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 
เฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยยังอยู่อีกเออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าดึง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 เจอวิชาขี่คอวิชามารขี่คอฮึบฮึบฮึบนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วไอ้ไอ้
เย้เอาไม่ยากเลยยากเหรอ
ยังยังพี่บอกเลยว่ายังยัง
แม่
มาเลยหนุ่มมาตรงนี้ดีกว่าหนุ่มมาตรงนี้ดีกว่าหนุ่ม
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ย ไปแล้ว
เห็นไหมปีนป่ายอย่างนั้นเหรอ
เฮ้แน่แน่ปีนสายปีนพี่บอกเลยพี่สายปีนพี่สายปีนไม่ได้แอมไม่ได้แอมนี่ไม่ได้แอมไม่ได้แอมพี่เหยียบผิวไหวเหนือสายน้ำนี่นี่ตามพี่ทันหรือเปล่า พี่เหยียบฉลามผิวนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนจังวะพี่
พี่ฉลามผิวโอ๊ยยี่หวายแล้วตกตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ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 เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยไอ้ยายาย
ลงไปลงไป
ไม่ลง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  เย้เอาวะ เทคนิคเดิมพี่บอกเลยตามมาแล้วกัน
อย่า
ตามมาแล้วกันตามมาแล้วกันพี่บอกเลยด่านเนี้ยด่านนี้แหละด่านนี้แหละตามมาแล้วกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อยู่ไปเลยคุณอยู่ข้างล่างไปเลย
มันรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว่า
แปลกๆแล้ว แปลกๆไอ้แปลกๆไอ้ขอด้วยขอด้วย
เฮ้ย
อุ้ย ป้ายโฆษณามานี่
ให้คุณปีนป่ายอ่ะคุณอะ ให้ชนเหรอ
เฮ้ย
ชนจ้าคุณอ่ะ
เฮ้
โอ้โห
ย ช่วยด้วยช่วยด้วย มันหล่น มันหล่นมาเลยอุ้ย
มา
มาดินี่
มาที่
ฮึบหมัดคู่หมัดลอย ฮึบปึ๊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 บชึบนี่แน่ อย่าถึงจะเป็นฉลามแต่ผมบอกเลยว่าผมนี่ไง ยังไม่มีนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ทีเดียวทีเดียวทีเดียวหล่นไปเลยหล่นไปเลยหล่นไปเลยไหมหล่นไปเลยไหมหล่นไปเลยไหมล่ะ
เกาะเกาะผมเกาะ
หล่นไปเลยไหมล่ะฮึบปึ๊บปึ๊บเจอฉลามหมุนกิ้ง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 นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยผมขึ้นได้ เย้
เฮ้ย
มัน เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีเพื่อนคุณนี่นา
ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปแล้ว ไปแล้ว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 อย่าจับอย่าจับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
อย่าจับผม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 ให้ผมได้เปิดให้ผมได้ไปให้ผมได้ไปพื้นที่ของผมนี่อยู่ไหน
ไปช่วยพี่ พี่ครับ ขึ้นได้ครับ
ไม่รู้พี่ไม่เห็น พี่ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ย พี่ฉลามไปได้ข้ามนี่
พี่ไม่เป็นไรเน่พี่รูดเสาเล่นอยู่ นี่จะรอดจากฉลามเลย พี่บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเฮ้ย
เป็นไปได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาทำไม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 เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้จูจูจูเฮ้ย ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมลงไปลงไปทำไมลงไปลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปลงไปเอ้ย
เฮ้ยนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไป ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือดิปล่อยมือละปล่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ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 เยอะเยอะเอ้ยอ่ะ
ผมก็เศร้า
พี่อะ ไม่ยอมเด็ดขาด พี่ จะ ไม่ยอม เพ เด็ดขาดดิ พี่ไปกันดิ
โอเคพี่
พี่ไปก่อนละดิ พี่เด้
พี่ฉลามพี่
เด้ เด้มันไล่อีกเด็กแล้ว
พี่ฉลามมาเจ้าพี่
พี่จะรอดเน่ไม่ต้องห่วงพี่ เน่เน่ไม่ต้องห่วงพี่เน่เน่เน่ เน่
พี่จะชอบ
เน่พี่จะไม่จมเน่พี่จะไม่
พี่ฉลามจะกัดนี่
เน่เน่เน่ เน่ช่วยกูด้วยเน่ช่วยพี่ด้วยเน่ช่วยกูด้วยเน่พี่ยังไม่อยากตายเน่พี่ยังไม่อยากตาย
พี่ โอ้ยพี่
กูต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอดกันเน่เราต้องรอด
เราจะรอดกันพี่เราสามัคคีกัน
เราจะรอดไป เราจะต้องรอดเน่เอ๊ะเอากูรอด อุ้ย
ชิงช้า
ที่มาความว่าสามัคคีคือพลัง
อืมแต่ทำไมกูตาย
หัวผมเสา
พี่โป่งเสาตายเหรอพี่
เฮ้ยอย่าต่อยผมอ่ะเฮ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันดัดใจได้อีกแล้ว
เฮ้ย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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
จังหวะผมหลุดอุ้ยอุ้ยผมจะหลบ
ไงล่ะเจอ combo ไป combo แล้ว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  แล้ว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 ไปไหนจะไปไหนอุ้ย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 เนี่ยไอ้อย่าจับกูดิอย่าจับกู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 ไปก็ขึ้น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 รอดรอดรอดพี่รอดเน่เน่พี่รอด
พี่
เย
พี่ไปได้ด้วย ด้วยเน่ด้วย
้ ลาก่อนนะเน่พี่โลด
เออ
เย้เอาว่ะ ด่านนี้ พี่จะมาล้างอาถรรพ์พี่ บอกเลย
มันช้า คุณจะปีนไปไหนคะคุณฉลาม
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
คุณ คุณมันก็แค่ฉลามในอควาเรียม คุณหยุดหนี
มาขึ้นมาดิ ขึ้นมาเฮ้ยต้อง
เอ้ยลงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วอุ๊บนี่ไง นี่แน่เจอหมัดซ้ายหมัดซ้ายแล้วหมัดอย่าดึงหัวอย่า ดึงกันดีอย่าดึงกันด
อุ้ยี
เฮ้ยฮึบฮึบกระโดดถอยมาเฮ้ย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 หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกอะไรหนวดปลาหมึก
มามา
มีหนวดปลาหมึกมีหนวดปลาหมึก
ระวังระวัง อุ้ยเสร็จแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึก เฮ้ย นี่นี่นี่มีปลาหมึกนี่มัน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 มีปลาหมึกนี่เฮ้ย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 
พี่ ไหวเลย เอ้ยอ่ะ
ปลาหมึกเอาไปกินเลยปลาหมึก
พี่พี่พี่
อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าปล่อยปล่อยเดี๋ยวอย่าเฮ้ย
พี่ พี่อย่าตายกันพี่
อย่าต่อยพี่อย่าต่อยพี่พี่บอกว่าอย่าต่อยพี่นี่แน่เอาเป็นไงล่ะไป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 ปลาหมึกปลาหมึกคุ้งเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปกินปลาหมึกคุ้งเอาไปกินเฮ้ยอย่าก้อนอีกเอออย่าก้อนอีกเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ รอด
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวปลาหมึกคุ้งเดี๋ยวปลาหมึกคุ้งเอาไปเลยเดี๋ยวปลาหมึกคุ้งไปเร็ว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 
พี่พี่พี่
ไปเร็ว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 
พี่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 
เอ้ยมันจะก้อนเข้าไปเกออย่าก้อนอีกเอออย่าก้อนอีกเกินเลยเฮ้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 ยติดติดติดมือติด มือติด เฮ้ย เฮ้ยฮึบเฮ้ยอย่า ต่อยซ้ายอุ้ยอุ้ยอ้าว
เอ๊ะ
อ้าวเอาเอ๊ะ เอาวะ ที่
มา
เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง น้องน้องน้องเลยน้องเลย
แม่งหวัดเดียวไปเลย อุ้ย
ได้ผมจะพลาดไม่ได้
เอาแล้วครับผมฝั่งซ้ายฝั่งสีแดง สิทธิ์ฉลาม ฝั่งเขียวโซดาซ่าน้ำสิงสิง
ปิดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวไอโซดาน้ำสิงสิงหล่นแล้วโซดาโซดาคืออะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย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 ฝั่งฉลามแดงฉลามแดงยังไม่หล่นครับฉลามแดงยังอยู่สุดจริงๆครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้สวยแล้วไม่ถนัดเอาซะเลย เฮ้ยบอกว่าเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยังอยู่ มันยังอยู่มันมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ย อะไรเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะเฮ้ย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 กูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยไปก็ไปด้วยกันแน่
เฮ้ยพี่ปล่อย
ไปเราไปด้วยกันแน่เราไปด้วยกันคู่เลยแน่เฮ้ย
ได้พี่
เฮ้ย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 กูไปแล้วกูไปกูไปกูไปไปไป
ได้ อ้าว
รอด เกาะ
ทำไมไม่รอดทำไมไม่รอด
มันลม พี่เกาะมันลมได้